ผมจะมาจัดซองทะเลทรายแล้วก็โทก้อนด้วยงบ 95,212 เพชรนะครับ มาดูกันว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรไปดูกัน ลูกซอง ปืนลูกซองใช้แลก 379 นะครับ แล้วก็โทก้อนใช้แลก 299 นะ ส่วนปืนนี้ก็ 299 เหมือนกัน อยากได้ 3 ปืนเลยแต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับดูมา ผมจะสุ่มครั้งแรก 150 เพชรนะครับ ไป ครั้งแรกได้ 16 นะคุณดู อะไรเนี่ย หมุน 100 ครั้งถึง 1,000 ครั้งอะไรเนี่ย ไป 16 อีกแล้ว 19 เดี๋ยวลองให้มันหมุนเองนะเผื่อได้ปืนนะคุณดูนะ เดี๋ยวได้ AK อ่ะ ได้แบบออก AK เลยได้ป้าเอาลูกซองอะไรก็ได้นะได้ 17 ปึ๊บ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 เฮ้ยเกลือจังอ่ะได้ 18เฮ้ยก็ได้เยอะอยู่นะ ได้ 14 โอ้กดข้ามได้โคตรน้อยอ่ะข้ามใหม่ ข้ามได้ 16 ได้ 17 ได้ 16 ได้ 14โอ้โหเกลือเกินคนดู เกลือเกินอ่ะ โอ้โหมันจะมีปืนออกบ้างไหมเนี่ย ตู้นี้โคตรเกลือเลยตั้งแต่สุ่มมาผมยังไม่เคยได้ปืนเลยแบบได้100อันเลย เฮ้ยได้ AK ป้าเมื่อกี้ ไม่ใช่โอ้ได้20อันเลย ปั๊บ อุ้ยได้100มาดิ ได้100อัน มาดู เฮ้ย ใกล้ครบแล้ว15อันได้1อันเอาสุ่มผิดสุ่มผิดสุ่มผิดอะไรเนี่ย มา เมื่อกี้เราข้ามไป100อันเลยนะคุณดู เฮ้ยของจริงอีกสักรอบได้ปะล่ะ100อันอ่ะ15 100อันอีกสักรอบได้ปะล่ะสักรอบได้ไหมอีกสักรอบได้ไหม อีกสักรอบได้ไหม โอ้โหรอบนี้น่าจะได้18โอ้ได้เยอะอยู่นะ โอ้ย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 เดี๋ยวข้ามเลยข้ามน่าจะได้ของดีนะ18 12 13 13 21 18โอ้ยไม่ได้นี่จังวะ500ละ16 16 16 16 20เฮ้ยเกลือจังอ่ะ มาตอนได้500 600กว่าเลยนะ300บวก300เป็น600 670กว่าเลย มา678อ่ะนะ โอ้โห ไม่ออกว่ะ ขอ AK สักหนึ่งกระบอกก็ได้เพื่อน มันปืนมันไม่ออกเลยหรอมันออกยากจังอ่ะ โอ้โหออกยากเกิน ออกยากจัด โอ้โห เออเอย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 680ละ โอเคน่าจะได้แล้วมั้ง โอเคมาคุณดู โอ้ยปืนพวกนี้มีแล้วนะนี่แล้วมีแล้ว ก็อันนี้ปืนอะไร damage 2บวก reload โอ้ย damage 2บวก reload เอาดิเอาไปเล่นไฮไลท์ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยมาคุณดูผมจะแลกเลยนะ ปั๊บโอ้โห หวานเตียบ สวมใส่เลยสวมใส่เลยแล้วก็แลกโทก้อนด้วยโอเคเดี๋ยวแลกโทก้อน ปั๊บ โอ้โห เรียบร้อยโทก้อนก็สวรรค์สวมใส่เลยนะครับเราหมดไปทั้งหมดก็คือ-89 797ทั้งหมดก็คือ 5,415 เพชรนะครับโอ้โห หมดโคตรเยอะ